8 สิ่งนี้ควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากเจ็บป่วยหรือไม่อยากติดเชื้อครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ รายการดีๆทางสุขภาพ โดยเฉพาะแนวคิดทางด้านการแพทย์แผนไทยกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐครับ ช่วงนี้การระบาดของโรคโควิด -19 ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ในสถานการณ์ทั่วโลกแล้วก็ในบ้านเราก็อาจจะเริ่มทรงๆอยู่ แต่ก็ยังมีปริมาณมาก ข้อดีก็คือว่าเชื้อโรคโอไมครอนเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วการติดเชื้อก็จะไม่มีอาการ รุนแรงหรือไม่ค่อยมีอาการนะครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนน้อยซึ่ง มีอาการรุนแรงได้ โดยเฉพาะคนกลุ่มเสี่ยงที่เขาเรียกว่า 608 คนที่อายุเยอะ คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ หรือคนที่มีภูมิคุ้มกันผิดปกติ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยการที่คนเราจะเจ็บป่วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเกิดการ ลดระดับลงมานิดนึง คือร่างกายอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า susceptible ก็คือมีภาวะภูมิไวรับเกิดขึ้นมา ก็คือภูมิคุ้มกันมันเผลอไปนิดนึงครับนะซึ่งการเผลออย่างนี้อาจจะเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะที่ทำให้ภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลงชั่วขณะ แล้วก็ไปเจอเชื้อโรคพอดี เชื้อโรคมันก็เข้าไปฉวยโอกาสเข้าไปแล้วทำให้คนติดเชื้อได้ ทีนี้นั่นเป็นแนวคิดทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งผมเคยพูดแล้วว่าปัจจัยที่ทำให้คนเราติดเชื้อแตกต่างกันก็คือ ปัจจัย3นะปัจจัย 3 ทางระบาดวิทยาก็คือตัวโรคตัวคน และก็ตัวสิ่งแวดล้อม
เรียกว่าปัจจัย 3 ทางระบาดวิทยาก็คือ host คือตัวคน agent คือตัวเชื้อโรคแล้วก็ environment คือตัวสิ่งแวดล้อม โดยมีปัจจัยสำคัญในตัวคนเป็นตัวคุมเชิงอยู่ ที่เราเรียกว่า immune system หรือระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็มีภูมิคุ้มกันทั่วไปกับภูมิคุ้มกันที่ปรับตัวเฉพาะกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไป ในขณะที่ทางการแพทย์แผนไทยเองก็มีปัจจัย 3 เหมือนกัน ผมเรียกว่าปัจจัย 3 ทางเวชกรรมไทย โดยแนวคิด หลักๆของแพทย์แผนไทยเราจะไม่คิดเรื่องปัจจัยเชื้อโรคปัจจัยก่อโรคอะไรทั้งนั้น เราคิดแบบพึ่งพาช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นหมายความว่าถ้าร่างกายเราสมดุลใครมาอยู่กับเราได้ก็อยู่ ใครมาอยู่ไม่ได้เขาก็ออกไปเองนั้นเราจะไม่สนใจว่าจะมีเชื้อโรคมีอะไร ซึ่งเชื้อโรคนี้อาจจะเรียกว่าพิษนะครับเข้ามาอยู่ในร่างกายอันนี้พอเราไม่ได้สนใจตรงนี้ปุ๊บเราสนใจแต่เพียงว่าความสมดุลที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในร่างกายก็จะไม่ทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้น ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยในทางการแพทย์แผนไทยเลยมี 3 ตัวเหมือนกัน แต่เป็น host คือตัวเรา เป็น environment คือสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็น behavior คือพฤติกรรม ซึ่งตัวขับเคลื่อนหรือตัวทำหน้าที่ตัวแสดงออกของร่างกายมนุษย์ก็จะมีอยู่ 5 ส่วน หรือเบญจมหาภูตรูปก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แต่ก็จะมีกลไกในการควบคุมกำกับการทำงานของร่างกายนะทำให้ร่างกายสมดุลไม่สมดุลผิดปกติไม่ผิดปกตินะถ้าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมีตัวภูมิคุ้มกันหรือ immune system คอยดูแลอยู่ ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะมีตัวที่เรียกว่าตรีธาตุเป็นตัวควบคุมหรือกำกับการทำงานของธาตุต่างๆโดยตรีธาตุเนี่ยจะประกอบไปด้วย3กลุ่มหรือ3ระบบก็คือระบบปิตตะระบบวาตะระบบเสมหะโดยระบบปิตตะเนี่ยจะคุมกำกับธาตุไฟระบบวาตะจะคุมกำกับธาตุลมและระบบเสมหะจะคุมกำกับธาตุน้ำซึ่งธาตุน้ำ12ชนิดก็จะถูกคุมโดยระบบเสมหะ ธาตุลม6ชนิดก็จะถูกคุมโดยระบบวาตะธาตุไฟ4ชนิดก็จะถูกควบคุมโดยระบบปิตตะในขณะที่ธาตุดิน20ชนิดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวควบคุมกำกับชัดเจนเนื่องจากเป็นธาตุที่มีความคงตัวมีรูปร่างลักษณะเป็นของแข็งมีหน้าที่ชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถือว่าตัวที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ง่ายเมื่อกระทบธาตุดินก็จะมีอยู่3ตัวก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมของธาตุดินน่ะคือหัวโจกอ่ะถ้าเกิดถูกอะไรผิดปกติขึ้นมาก็จะทำให้เกิดเจ็บป่วยได้ง่ายซึ่งก็จะมีที่เรียกว่า หทัยวัตถุก็คือตัวกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็จุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจนะเขาเรียกหทัยวัตถุ แล้วก็ตัวอุตริยังอาหารใหม่คืออาหารที่กินก็ไปแล้วผ่านการคลุกเคล้าย่อยแล้วนะครับอยู่ใน ตั้งแต่ปากลงไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนต้นก็เรียกว่าอุทริยัง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกรีสังอาหารเก่าก็คืออาหารที่ดูดซึมสารอาหารออกไปเยอะแล้วเกือบหมดแล้วก็จะอยู่ในลำไส้ใหญ่ นะนี่ก็เป็นตัวควบคุมกำกับแต่เราจะสนใจตัวควบคุมกำกับธาตุที่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอ่อนไหวได้ง่ายอยู่3ชนิดคือธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟโดยการมีตัวควบคุมกำกับคือปิตตะวาตะเสมหะเป็นตัวควบคุมกำกับถ้าตัวควบคุมกำกับนี่มีความผิดปกติไปจากปัจจัยต่างๆนะจะเป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยด้านพฤติกรรมนะปัจจัยด้านพฤติกรรมในแพทย์แผนไทยเขาเรียกมูลเหตุทำให้เกิดโรคพวกนี้ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าปัจจัยทางด้านพฤติกรรมนะ8ปัจจัยที่เสี่ยงต่อการทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมีอะไรบ้างก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้แล้วก็หลีกเลี่ยงนะฮะเพื่อที่จะไม่ทำให้ร่างกายเสียสมดุลโดยการเสียสมดุลของตรีธาตุสมุฏฐานหรือที่เรียกว่าปิตตะวาตะเสมหะ
นี่คือสิ่ง วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวคนเรานะเราไม่พูดตัวโลกเราไม่พูดตัวสิ่งแวดล้อมมาพูดตัวเรานี่แหละครับนะ ปัจจัยที่ทำให้คนเจ็บป่วยได้ในทางการแพทย์แผนไทยซึ่ง
ถ้าไม่อยากเจ็บป่วย ควรจะเลี่ยงปัจจัยเหล่านี้ เราเรียกปัจจัยนี้ว่ามูลเหตุเกิดโรค 8 ประการ เรามาดูนะครับมูลเหตุเกิดโรค 8 ประการเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เราสามารถเลี่ยงได้ สามารถที่จะไม่ปฏิบัติอย่างนี้ได้นะครับ อันแรกก็คือ 1 อาหาร นะฮะคนที่กินอาหารรส จัดรสมันรส จัดเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรสเผ็ดรสจัดเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการเสียสมดุลของตัวควบคุมธาตุของร่างกายที่ชื่อว่าปิตตะนะเกิดปิตตะสมุฏฐาน หรือคนที่ชอบกินของมันๆเยอะๆอันนี้ก็อาจจะกระทบต่อวาตะสมุฏฐาน แต่ถ้าคนที่ชอบกินของหวานเยอะๆหวานจัดก็จะไปกระทบต่อเสมหะสมุฏฐานได้เพราะฉะนั้นปัจจัยที่หนึ่งคืออาหารต้องกินอาหารที่รสพอดีพอดีไม่เผ็ดจัด ไม่มันจัดไม่ หวานจัดเห็นไหมครับอันที่สองคือ อิริยาบถนะอิริยาบถของเราเนี่ยก็จะมีผลอย่างมากเลยครับนะอิริยาบถที่ไม่เหมาะสมการอยู่ท่าใดท่าหนึ่งการนั่งการใช้การทำกิจกรรมอยู่ท่าใดท่าหนึ่งเช่นนั่งใช้คอมพิวเตอร์นานๆนะนั่งรถนานๆการที่ไม่ค่อยขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยเป็นอิริยาบถที่ไม่เหมาะสมนะตรงนี้ก็จะมีผลที่จะทำให้เกิดวาตะสมุฏฐานก็คือเกิดความผิดปกติของระบบวาตะเมื่อวาตะผิดปกติมันก็จะทำให้ระบบอื่นผิดปกติแล้วก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยได้อันที่3ครับ ความร้อนความเย็น ต้องเลี่ยงครับความร้อนความเย็นร้อนไปเจอร้อนไปเจอเย็นจัดไปเจอร้อนจัดไปเจอลมแรงพวกนี้มีผลครับเพราะว่าถ้าเราไปเจออากาศร้อนเกิน ถูกแดด พวกนี้ก็จะทำให้เกิดปิตตะสมุฏฐาน แต่ถ้าเราไปอยู่ที่อากาศเย็นอากาศแห้ง นะไปโดนลมพวกนี้ก็จะส่งผลต่อวาตะสมุฏฐานนะแต่ถ้าเราไปอยู่ในที่แบบในที่อากาศหนาวในที่ชื้นแฉะพวกนี้มันก็จะนำไปสู่เกิดความผิดปกติที่เรียกว่าเสมหะสมุฏฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนความเย็นเนี่ยก็มีผลต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้เราป่วยได้ง่ายเหมือนกัน ปัจจัยที่4ครับ อดข้าวอดนอนอดน้ำโอ้ สามอดนี่แหละครับอดข้าวอดนอนอดน้ำในทางการแพทย์แผนไทยนะครับอดข้าวอดนอนอดน้ำจะส่งผลต่อวาตะสมุฏฐานครับ ทำให้มันเสียสมดุลไปฮะ นะสมดุลมันมี3อันนะในการคุม ธาตุหรือคุมร่างกายเราก็คือปิตะ วาตะเสมหะ ไอ้อดข้าวอดนอนอดน้ำเนี่ย ไปกระทบต่อวาตะพอกระทบต่อวาตะตัวอื่นก็ปรวนแปรไปด้วยก็เกิดความเสียสมดุลแล้วทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ไอ้ความเสียสมดุลเนี่ยแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกมีภาวะภูมิไวรับ เป็น susceptible host ก็คือ host ก็คือตัวคนที่ไวต่อการรับเชื้อโรคหรือไวต่อการเจ็บไข้ได้ป่วย ปัจจัยที่5ครับปัจจัยที่5นะ
กลั้นอุจจาระปัสสาวะ กลั้นอุจจาระปัสสาวะเนี่ยไปกระทบอะไรครับ กระทบวาตะเช่นกันครับนะวาตะสมุฏฐานเนี่ยเกิดความผิดปกติเห็นไหมกระทบวาตะนี่เกิดได้ง่ายวาตะมันคุมธาตุลมนะครับธาตุลมก็คือการเคลื่อนไหวต่างๆในร่างกายนะฮะระบบต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวกระแสประสาทการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจการทำงานของ ระบบทางเดินอาหารอะไรระบบทางเดินหายใจพวกนี้ก็อาศัยธาตุลมเท่านั้นเลยปัจจัยที่6ครับ ปัจจัยที่6ก็คือทำงานหนักเกินกำลังโอ้ทำงานหนัก มากเกินไปอันนี้ก็ไปกระทบกับวาตะเช่นกันครับจะเกิดวาตะสมุฏฐานได้ง่ายปัจจัยที่7ครับอารมณ์โศกเศร้าเสียใจ อารมณ์โศกเศร้าเสียใจเนี่ยกระทบอะไรครับ กระทบวาตะอีกแล้วครับนะกระทบวาตะเกิดวาตะสมุฏฐานแล้วก็ปัจจัยที่8ครับปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่8ครับ คนที่มีโทสะมากโทสะมากก็คืออารมณ์นะฮะอารมณ์โกรธเครียดครึ่งเครียดโกรธพวกนี้ไปกระทบอะไรครับกระทบปิตตะฮะเกิดปิตตะสมุฏฐานครับนี่คือ8นี่คือ8 8นะฮะ8สิ่งที่ไม่ควรทำหรือควรหลีกเลี่ยงถ้าไม่อยากเจ็บป่วย แล้วก็ไม่อยากติดเชื้อโรคนะไม่อยากติดเชื้อโควิด -19 ก็เช่นกันก็เป็นเชื้อโรคเหมือนกันนะ8อย่างนี้ควรหลีกเลี่ยง 1 อาหาร 2 อิริยาบถ 3 ความร้อนเย็น 4 อดนอนอดข้าวอดน้ำ 5 กลั้นอุจจาระปัสสาวะ 6 ทำงานเกินกำลัง 7 ความโศกเศร้าเสียใจและ 8 โทสะโมโหโกรธมากครับ8สิ่งนี้ฝากท่านฟังผู้ชมนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกริ๊งๆไปด้วยนะครับเพื่อมีคลิปดีๆซึ่งผมก็จะลงทุกวันนะครับประมาณ 7:30 นตอนเช้านะครับ 7:30 นตอนเช้าก็จะลงทุกวันนะฮะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ